สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรแชมพูลดผมร่วงนะคะ แล้วก็กระตุ้นรูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วนะคะ เพื่อนสูตรนี้ได้ครบนะคะได้ลดผมร่วงแล้วก็เร่งผมยาวได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะสระบำรุงผมให้ดกดำให้เงางามก็ได้นะคะ เพื่อนจ๋าตอบโจทย์ทุกปัญหาสภาพเส้นผมเหมือนกันนะคะ เป็นสูตร DIY แต่คุณภาพเกินร้อยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อแชมพูแพงๆมาสระเลยค่ะ แค่ DIY สูตรนี้ เราก็จะได้มีผมที่ดกดำเงางามได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์จ่ายแพงๆนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ เพื่อนว่านหางจระเข้นี้เขาก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมนะคะทำให้ผมของเราเปล่งปลั่งเงางาม เพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมนะคะ แล้วเขาก็ยังช่วยขจัดรังแคนะคะ เพื่อนช่วยขจัดความคันบนหนังศีรษะของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เนาะทำให้ผมของเรายาวเร็วด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกเปลือกนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อน ปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะขูดเอาแต่ วุ้นของเขานะคะ หรือว่าเราจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ สะดวกเราเลยนะคะเพื่อนๆคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ขูดเอานะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเจลสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นกะทินะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกะทิกล่องนะคะ หรือว่ากะทิสดก็สามารถใช้ได้นะคะ เพื่อนในกะทินี้เขาก็จะมีสารอาหารและไขมันโปรตีนต่างๆนะคะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นไม่ชี้ฟูไม่พันกันเองนะคะ เพื่อนจ๋า ก็ใส่พอประมาณนะคะ ถ้าใส่เยอะก็มันจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นแชมพูผมแชมพูสระผมนะคะ ที่ไม่มีซิลิโคนนะคะ เพื่อนแชมพูเด็กอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถใช้แชมพูของเราทั่วไปได้นะคะเนาะแชมพู ก็ใส่ไปตามปริมาณผมของเราเช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะมาเพิ่มเป็นกาแฟนะคะ เพื่อนกาแฟนี้เขาก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะ แล้วก็จะไปช่วยกระตุ้นรูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วนะคะ แล้วก็ลดการขาดร่วงของเส้นผม จะทำให้ผมของเราดกดำเงางามนะคะ ต่อไปก็จะมาเพิ่มเป็นวิตามินอ e นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อนๆค่ะ เขาก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการขาดร่วงของเส้นผมนะคะ จะทำให้ผมของเรานุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราเงาเปล่งประกายนะคะ เพื่อนๆจ๋า ส่วนผสมของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋าวิธีขั้นตอนในการใช้สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะ ให้เรานำแชมพูสูตรนี้นะคะ ไปสระผมนะคะเพื่อนๆอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือว่าสระทุกวันก็ได้นะคะ จะเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะสูตรนี้จะทำให้ผมของเรายาวเร็ว แล้วก็ทำให้ผมของเรานุ่มลื่น แล้วก็เพิ่มโปรตีนให้กับรากผมแล้วก็เส้นผมด้วย น้ำมันมะพร้าว ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวของเพื่อน กะทิจากมะพร้าวนั่นเองขอโทษขออภัยนะคะเนาะ แค่นี้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครใช้แล้วสูตรนี้ดีมากชอบมากก็สามารถทำเก็บไว้ในขวดแบบนี้ เก็บไว้ในห้องน้ำที่เราสะดวกสบายใช้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็จะง่ายแบบนี้เลยนะคะ คือบีแนะนำนะคะเพื่อนสมมุติว่าขวดนี้ใช้ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์อย่างนี้นะคะบีไม่แนะนำให้ทำเก็บไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีกะทิกลัวเขาจะเสียนะคะ เพื่อนๆค่ะเนาะทำขวดเล็กๆไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหมดแล้วเราค่อยถึงทำใหม่นะคะ เนาะ ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนสูตรนี้ก็เป็นสูตร DIY เร่งผมยาวอีกสูตรหนึ่งแล้วก็เห็นผลได้เร็วมากๆนะคะ ส่วนตัวใช้อยู่ประจำนะคะเพื่อนเพราะว่าจะทำให้ผมเรานุ่มสลวยแล้วก็ยาวเร็วนั่นเองนะคะ บีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย